สถานการณ์ในอิสราเอลยังรุนแรง แรงงานไทยดับแล้ว สิบสอง ถูกจับ สิบเอ็ด นางกาญจนาภัทรโชค อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ เปิดเผยถึงสถานการณ์ความไม่สงบในตะวันออกกลาง โดยกระทรวงการต่างประเทศได้รับรายงานว่าสถานการณ์ยังคงรุนแรง มีการโจมตีด้วยจรวด ทางการอิสราเอลพยายามกระชับพื้นที่ และเร่งช่วยเหลือตัวประกัน ทั้งนี้มีพลเรือนทั้งสองฝั่งได้รับผลกระทบจำนวนมากทางการอิสราเอลยืนยันด้วยว่ามีผู้ถูกจับตัวกัน หนึ่งร้อย ราย ซึ่งเป็นประชาชนมาจากหลายเชื้อชาติ นอกจากนี้กองทัพอิสราเอลจะอพยพคนออกจากพื้นที่ดินแดนฉนวนกาซาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนท่าอากาศยานยังเปิดทำการปกติ มีเที่ยวบินร้อยละห้าสิบจากปกติและยังปลอดภัย ซึ่งทางการอิสราเอลไม่แนะนำให้อพยพ แต่หากมีความประสงค์จะอพยพก็สามารถทำได้ ส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตจากสถานการณ์นี้ยังไม่มีตัวเลขที่ยืนยันชัดเจนขณะที่แรงงานไทยในอิสราเอล ทางสถานทูตได้รับแจ้งจากนายจ้างในพื้นที่ว่ามีแรงงานไทยเสียชีวิตแล้ว สิบสอง คน บาดเจ็บ แปด คน ส่วนผู้ถูกจับกุมเป็นตัวประกัน สิบเอ็ด คน มีผู้แสดงความประสงค์ขอกลับไทยแล้ว หนึ่งพันเก้าสิบเก้า คน โดยแรงงานไทยในอิสราเอลมีจำนวนกว่า สามหมื่น คน อยู่บริเวณฉนวนกาซา ห้าพัน คน และจากการประเมินของผู้เชี่ยวชาญคาดว่าปฏิบัติการนี้อาจจะยืดเยื้อ ซึ่งทางการไทยเตรียมความพร้อมอพยพคนไทยหากมีความจำเป็น
สถานะนะคะก็ผู้บาดเจ็บแปดคนนะคะแปดรายที่ที่ได้แจ้งไปแล้วก่อนหน้านี้แล้วก็ได้รับการดูแลในโรงพยาบาลเรียบร้อยหรือรายที่ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลก็เป็นรายที่บาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ ในแง่ของการจับกุมเป็นตัวประกันตอนนี้ตัวเลขที่ที่เรามีอยู่คือสิบเอ็ดคนนะคะสิบเอ็ดคนในแง่ผู้เสียชีวิตซึ่งอันนี้ทางสถานทูตก็แจ้งมาว่าได้รับแจ้งจาก ทางนายจ้างตอนนี้เพิ่มเติมก็คือเบ็ดเสร็จแล้วสถานะผู้เสียชีวิตในตอนนี้ที่ทางสถานทูตแจ้งว่าได้รับจากนายจ้างคือทั้งสิ้นสิบสองรายนะคะสิบสองรายค่ะซึ่งอันนี้ก็มีการให้สัมภาษณ์ไปบ้างแล้วโดยบางท่านด้วยนะคะในเรื่องรายชื่ออะไรต่างๆเนี่ยก็อย่างที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแจ้งเมื่อวานนี้คือบางทีเราก็ไม่อยากจะเปิดออกไปตามสื่อก่อนที่ญาติพี่น้องเขาจะได้รับทราบหรือได้รับการติดต่อนะคะเกรงว่าจะตระหนกตกใจไปเปล่าๆแล้วก็จริงๆก็อันนี้ก็เป็นการแจ้งที่ ทางการอิสราเอลก็ยังไม่ได้ยืนยันนะคะก็เข้าใจว่าก็ยืนยันยากอยู่ในสถานการณ์แบบนี้แต่ว่าอันนี้เราจะติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะ